วาเลนไทน์นี้ใครอยากให้ของขวัญแบบน่ารัก แต่ไม่อยากเสียเงินซื้อกล่องแพงๆ วันนี้เรามี สอง วิธีพับกล่องของขวัญง่ายๆ ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะ ทำเองได้ที่บ้านมาฝาก มาดูทีละแบบเลยค่ะ แบบที่ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ก่อนเลย มีถุงแก้ว กระดาษดอลลี่ ริบบิ้น สติกเกอร์ และของขวัญเล็กๆ จะเป็นช็อกโกแลต ลูกอม หรือพวงกุญแจก็ได้ค่ะ เริ่มจากนำกระดาษดอลลี่มาพับครึ่ง แล้วใส่ลงไปในถุงแก้ว จากนั้นใส่ของขวัญที่เตรียมไว้ลงไป เรียงให้เป็นระเบียบและสวยงาม เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้พลิกถุงกลับด้าน วางริบบิ้นทาบลงไปตรงกลาง พับปากถุงทั้งสองฝั่งเข้ามาประกบหากัน จนได้ทรงแหลมแบบนี้ แล้วพับถุงลงมาทับริบบิ้น ติดสติกเกอร์ให้แน่น จากนั้นพลิกถุงกลับมาด้านหน้า นำปลายริบบิ้นทั้งสองข้างมาผูกเข้าด้วยกันให้แน่น ตัดส่วนเกินออก แล้วเลื่อนปมที่ผูกให้มาอยู่ตรงมุมถุง สุดท้ายนำโบมาติดทับอีกชั้น แค่นี้ก็ได้ถุงของขวัญน่ารัก หิ้วได้ พร้อมมอบให้คนพิเศษแล้วค่ะ แบบที่สอง จะเป็นกล่องกระดาษทรงสี่เหลี่ยม ดูจริงจังขึ้นมานิดนึง แต่ยังทำตามได้ไม่ยาก เริ่มจากเตรียมกระดาษสองแผ่น แผ่นแรกกว้าง สิบสอง เซน ยาว ยี่สิบเก้าจุดห้า เซน แบ่งเป็น ห้า ส่วนตามนี้ แผ่นที่สอง กว้าง สิบหก เซน ยาว ยี่สิบหกจุดห้า เซน ขีดเส้นแบ่ง สาม ส่วนตามนี้เช่นกัน เมื่อแบ่งเสร็จแล้ว ให้ขีดกากบาทไว้ตรงกลาง เพื่อทำรอยพับตรงฐาน ความกว้างของแต่ละส่วน เมื่อเอามาทาบกันทั้งสองแผ่นจะเท่ากันเลย จากนั้นพับกระดาษตามรอยที่ขีดไว้ พับทำรอยให้ครบทุกเส้น ทำทั้งสองแผ่นเลยนะคะ นำแผ่นที่สั้นกว่ามาตัดครึ่งตามแนวยาว แล้วติดกาวสองหน้าตรงขอบด้านข้างทั้งสองฝั่ง นำไปติดกับแผ่นยาว ติดฝั่งละหนึ่งชิ้น พับปีกทั้งสองฝั่งเข้ามา ติดกาวสองหน้าตรงขอบด้านบนล่าง แล้วพับขอบบนล่างประกบติดกัน จากนั้นพับตรงกลางเพิ่มแบบนี้ เพื่อทำเป็นโครงกล่อง ดูตามเส้นที่ขึ้นให้ได้เลยค่ะ จับกระดาษตรงกลาง แล้วดึงขึ้น กล่องก็จะตั้งขึ้นมาเป็นทรงสี่เหลี่ยม จัดทรงเล็กน้อยให้เข้ารูป หากใครอยากได้ทรงเล็กหรือใหญ่กว่านี้ ก็สามารถปรับขนาดเพิ่มเติมได้เองเลยนะคะ ต่อไปเจาะรูตรงขอบด้านบน ด้านละสองรู เจาะให้ตำแหน่งตรงกันเลย เมื่อใส่ของขวัญเรียบร้อยแล้ว ให้นำริบบิ้นมาร้อยผ่านรู แล้วผูกโบน่ารักน่ารัก เพียงเท่านี้ก็ได้กล่องของขวัญรับวาเลนไทน์ที่ทั้งสวยและดูตั้งใจทำมากๆแล้วค่ะ ลองเอาไปเลือกทำกันดูได้เลยนะคะ